สวัสดีครับ วันนี้ฝนตกปีโป้ไม่มีที่อยู่แล้วเย็นเกินไปแล้วถอยมาลูกถอยมา โอ้ยโอ้ยล้มกิ่งล้มหงายเลย ฝนตกลูกฝนตกไปไหนไม่ได้ ตกครับ ฝนตกแล้วที่บ้านปีโป้ฝนตกแล้วครับวันนี้ทั้งวันเลย อากาศเย็นสบายเลย วนวนวนอะไร ฮะ มองดูฝนหน่อยมองดูฝนหน่อย ดูฝนตกหน่อยมองดูฝน มองดูฝนใหญ่เลย อ้าวอ้าว ไม่ต้องคึกแล้ววันเนี้ยเดี๋ยวฝนหยุดก่อน ฝนหยุดก่อนค่อยไป เล่นอยู่นี่แหละ หน้าบ้านเนี่ย ฝนตกแล้วไปไหนไม่ได้แล้วฝนตก เฉอะแฉะหมดเลยดีเมื่อวานพ่อเก็บกวาด พื้นให้โล่งให้ปีโป้วิ่ง คึกคักว่าวันนี้ ฮะ คึกคักวะ ว่าล่ะว่าล่ะว่าล่ะโอ้ยวิ่งชนอย่างเดียวเลย เอาเล่นอยู่นี่แหละไม่ไปไหนหรอกไปไหนล่ะ ฝนตกแล้ว ฝนหยุดนู่นน่ะไปเล่นน้ำมันไป ไปเล่นน้ำไปนู่นน่ะน้ำอ่ะ โอ้ยยืนดีๆ เล่นน้ำปะว่าล่ะน้ำฝนถนนอ่ะเต็มถนนเลยอ่ะเห็นป่ะ ฮะ ไปเล่นซะ อ่าน้ำด้วยนะน้ำด้วยนะข้างหน้า น้ำด้วยนะน้ำด้วยนะ เอ้ย เอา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  คึกคึกเอาเอาหมุนหมุนหมุนเลยเอาเอาเอา เอา โอ้ยโอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเอากระบะข้าวออกก่อน มองแม่งเลยดูไม่ได้เลยเอา เอา หัก เก้าอี้หักพอดี ดูน้ำไหลดิไหมมาเล่นน้ำไหลดิไหม น้ำเต็มถนนเลย ชอบป่ะ ชอบไหม ฝนตกมาน่ะจะได้เย็นสบายไม่ต้องร้อน ร้อนมาหลายวันแล้ว พ่อก็เพิ่งกลับมาจากเอาหญ้าแข่งฝนเปียกหมดเลย ตกแรงตกนานด้วย สงสัยวันนี้ทั้งวันแน่ๆเลยปีโป้ เอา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 โดนน้ำโดนน้ำ อ่ะมุดละหาที่มุดละ หาที่มุดแล้วครับ หาที่มุดแล้วครับ ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆนะครับ